โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่กันที่ สวนยาง ไม่ใช่อยู่ไหนนะ บ่อวินโอ้ขับมามีแต่โรงงานอุตสาหกรรมเพียบเลยเพื่อนๆ เราออกมาจากชลบุรีนะครับเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวตอนนี้ เราจะมุ่งหน้าไปหาพี่ชายเราอีกคนซึ่งอยู่ทางเขาเรียกว่าบ่อวิน บ่อวินนี่ก็เป็นเขตของ ชลบุรีอยู่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับพี่วิทย์อาปาเช่นะครับหรือว่าพี่วิทย์อเมริกัน ตะวันออกอ่าอเมริกันตะวันออกหรือพี่วิทย์อเมริกัน ที่ใครหลายคนรู้จักดีครับพี่วิทย์อาปาเช่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคน เป็นพี่ชายที่เคารพอีกหนึ่งคนซึ่งมีรถ หมกไว้เยอะอยู่พอสมควรครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมสมบัติพี่วิทย์กันวันนี้มาเย็นแล้วอาจจะได้สักคันหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป ชมกันต่ออ่ะเดี๋ยววันนี้พาไปดูก่อนครับเพื่อนๆ
จอดจอดวันนี้ช่างมาทำแอร์อยู่
พี่วิทย์สวัสดีครับ เอ
สวัสดีสวัสดีโอ้โหมาซะเย็นเลย
พี่ชายใหญ่ของผม
ไม่เจอกันนานไม่เจอกันนานคิดถึง
อ๋อ นี่พี่ชายใหญ่ใหญ่ตัวจริง
คิดถึง ใหญ่คิดถึงคิดถึงคิดถึงโอ้มาเซอร์ไพรส์เลย
โอ้
แม่
ยูทูบเบอร์ไม่ไม่ได้ตั้งตัวอยู่แล้ว
นึกว่าจะมาพรุ่งนี้ เพิ่งอาบน้ำพอดีช่างมาซ่อม้แอร์
โอ ดู
แอร์พัง
สมบัติเยอะแยะจริงๆเลยบ้านนี้ โอ้แล้วหลานชายผมอยู่ไหมเนี่ย
อ๋อ โยโย่เนี่ย เพิ่งเล่นเกมมันปิดเทอม
โอเคเพื่อนๆเดี๋ยว
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับ
เอาของลงก่อน โอเคเพื่อนๆมาถึงแล้ว อ่า วิทย์อาปาเช่กระดาษนี่สถานที่บรรจุสมบัติบ้าของพี่ชายผมอีกที่หนึ่ง วันนี้มาถึงเย็นแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศลงรถกระดาษพี่วิทย์หน่อย
นะ นะแอนฟิลด์ เด็กหงเด็กหงแอนฟิลด์ นี่แอนฟิลด์
โหนี่เก็บเยอะเลยเนี่ย
อ๋อก็
นี่มารถเราเลยนะ
เก็บมานานแล้ว
ไหน
คันไหนคะ
ไหนคันไหนเหมือนรถเราคะ
อืมไหนได้เหรอ
เอาแนะนำหน่อย
ดูหน่อยค่ะพี่ดาวพามาดูชมคันไหน
นี่เหมือนรถของเรา
ยังไงนะลูก
อ๋อ
คันนี้เหมือนของเพชรดาวเลยเหรอ
ป๊อปปี้อ่ะ
แต่รถที่น่าน่าสงสารจังตัวเล็กกว่ารถนี้อีก
รถเพชรดาวน่าสงสาร
เท่ากัน
เท่ากันลูก
เอากันลูก
อันนี้คือมินิ
แต่ว่ามันเล็กกว่าจริงๆ
นี่ เหรอ
โอ้นี่เดี๋ยวนี้เก็บรถกี่คันแล้วพี่
อืม
นับไม่ถ้วน
น่าจะ เริ่มสิบประคันมันทั้งเรโทรญี่ปุ่นอีกอยู่ในนู้นอีก
เก็บเยอะทุกรถเลยนะเล่นเล่นทุกอย่างที่มีล้อจริงนะ
ก็เดี๋ยวนี้เออพอพอมันพอมันไปมันก็โอเคนะก็สนุกดีคนละแบบคนละแบบดี
เออ
พ่ออันนี้คืออะไรอ่ะที่เป็นลายตรงนี้
แต่ชอบ อืม เปิดสิลูกเปิดได้เปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวลูก
เปิดดูไหม เหมือนไหมดูที่เหมือนเหมือนไข่เต่าไหมเหมือนรถด้วยนะ
อืม ครับคล้ายครับคล้าย คนละสไตล์
แหวนเท่ากันเหรอ
สวยเท่ากันเลย
สวยทักการโอ
โอ้เป็น้ไง
เป็นปลื้มเลยเป็นปลื้มเลยอย่างงี้ลุงได้ยินเป็นปลื้มเลย
เดี๋ยววันนี้เรามาถึงเย็นแล้วเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศอันนี้คือ
เออ อ่า คร่าว
มีอเมริกันบาร์ด้วยนะ
ๆนี่ทำไว้แต่แรกแล้ว
นี่ดู อเมริกันบาร์นี่นานมากนะหลายปีนะ
โอ้ ห้าหกปีแล้วนะแต่ที่ทำอันนี้ก็เปลี่ยนปรับเปลี่ยนที่นั่งเรื่อยย้ายนู่นนี่แต่นี่มันก็จะรกๆหน่อย
อ่ะธรรมดาเหมือนผมย้ายไปย้ายมา
ของเยอะเออ ใช่
นี่มีป้าย
<laughs>
อเมริกันบาร์
อ่า
อเมริกันตะวันออก
เออ เขียนเองเขียนเองทำเองอะไรเงี้ยเพลินๆรกนิดๆอืม
เดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเพื่อนๆชม รถ ปี สี่หนึ่ง ของพี่วิทย์หนึ่งคันแล้วก็ โอสโมบิล อันนี้ปีสี่เจ็ดแล้วอีกคันนี้
สี่หก
สี่หก
เออสี่หกนี่
สี่หก สี่หก
นั่นเนี่ยของตัวเองมากกว่าตอนมีมีแซวมีแซวพี่เคแซว นี่
พี่เชโตเป็นหนุ่มแล้วออกหน่อยออกมากล้องหน่อย
เอาหน่อยเลยมาอย่างนี้ลูกมาหาหน่อย
มาดูหน่อยสิ
ออกกล้องหน่อย
มาเร็วมาหาอ่ามาหาลุงอาเบิ้มหน่อย
นี่ดูหลาน
เอ
โอ้โห
หลานชายผม
อ
โอ้
เป็นไงหรอ
ตัวใหญ่กว่าอาแล้ว
อนาคตมือกลอง
พี่
เนี่ย
พี่เจแซวว่าพามาดูรถตัวเองนี่นา
เอ้นี่นี่นี่
อันนี้คือรถเก่าจากบ้านดูดาวเราแล้วก็พี่วิทย์เอามาช่วยดูแล
เออ อืม
ยังมีลายลายสีเก่านะที่ทำไว้สีสนิมแล้วพี่วิทย์ก็มาเพ้นลายครอบครัว
เออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปดูที่
อืม
โล่งๆแจ้งๆนะสองคันแต่เมื่อกี้เดินผ่านมา
อ่าอ่า อืม
พกเต่า
อ่า
อ่ะมาดูพกเต่าหน่อย
ดูได้ดูดูเลยครับ
ดูพกเต่าหน่อย
เก่า
สบายสบาย
เฮ้ยแม่ง
นะ
สายคลีนลงมาสายคลีนลงมา
ก็เลยสะดุดเลยใช่ไหม
เปิด
สะดุด
คะเนี้ย
ดูสะอาดตาสวยงามมาก
เออสวยงาม
นี่โอเค
อืม
ดูเพื่อนๆ
option เยอะอันนี้ ชุดแต่งแบบนี่หน่อยเทพๆหน่อยหายากนะเป็นชุด
นี่นี่
เบาะเบาะสุดยอดเลยนะคะ
อ่าเป็นเกียร์
นี่
เกียร์เกียร์ทำเป็นเกียร์ตัวนี้ทำเป็นเกียร์
เป็นดาวนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆให้ดู
นั่งได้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 สบายสบายเลยลูกลุงไม่ว่าหรอกเอานั่งเลยนี่นี่ลุงจะหยิบนี่ให้เอานั่งเลยลูกนั่งเลยนั่งเลย
นี่ของของแต่งกับรถอันไหนแพงกว่าครับ
แต่ตอนนี้รถมันแพงหมดแล้วนะรถเก่าๆมันแพงหมดแล้ว
นี่เครื่อง
อืม
รถรถบ้านนี้นะเพื่อนๆ
เยอะ
ติดเครื่องเสียงทุกคันเลยนะ
ติดนี่
เครื่องเสียงคันเลย
พอดีมีน้องเขาเป็นช่างอยู่ที่ที่ไงก็อันนี้จะแบบแบบบลูทูธจะสวยงาม นี่เครื่อง เอ เอฟ แปดสามหนึ่ง
โอ้เครื่องเงาแวบนะ
เออ รถช่างรถช่าง ล้อลิโวล่า อันนี้จะหายากแล้ว
เงาแวบก็คือมันเงาสะอาดมัน
แล้วดู อึ๊บ เปิดที่ ไปดูไฟตาดิไฟตารูปดาวอะเห็นเปล่าเป็นดาว
เป็นดาวมาดูไฟดาวหน่อย
ไม่มีนะหายากนะ
พี่พี่เบิ้มแต่หนูชอบการเก็บแอร์ของรถคันนี้นะ เขาทำเข้ากับคอนโซลสวย
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเป็น
เขา
เป็นแผงนอกตรงนี้เออเป็นไงเป็นไงเป็นดาวเห็นรูปดาวไหม
ทำสวย
ไฟสปอตไลท์ดาวลูกเห็น แอล อี ดี ทั้งคัน
นี่เหรอดาว
เออ
นี่ไงดาวนี่หมดไรรูปดาว
อืมสปอตไลท์ดาวเห็นเปล่าเนี่ยเออ
ร้อนจริงๆ
ร้อนเป็นสปอตไลท์ลูก
ร้อน
เออน่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้มันเป็นสีขาว
อ่า
ไข่ไก่เหรอ
อ่าขาวออกนวลนวลมุกมุกอ่ะเออ
นวลนวลนะ clean clean หน่อย clean clean หน่อย
clean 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 ตอนนี้รถที่มาดีเป็นรถครูเก่า แกเกษียณแล้วแกป่วย เป็นรถมือเดียว ไม่ใช่มือเดียวแขนขาดนะ
อ๋อรถมือเดียว
มือเดียวมือเดียว
นี่
แต่เราก็มาทำใหม่หมดบิวเป็นเพราะช่างเป็นเพื่อนรถเพื่อนอืม
ดู เก็บหมดนะห้องคงห้องเครื่องนะ
นี่กระบูพวกโคเกสซี
โป๊กอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรตาตะหวานตาตั้ง
ตาตั้งหกเก้าตัวนี้หกเก้าหกเก้าตาตั้ง
เก้า
อืมโอ้ ลองนั่งขับดูดิเพชรดาวได้ลูกสบายสบาย โต๊ะปูไว้ตั้งของเลยย้ายไปไว้นู่นหมดแล้ว
เป็นเหมือนกันทุกบ้านเลยพี่วิทย์โตพูอ่ะ
มันเป็นไปได้เดี๋ยวจะย้ายไปด้วยแล้วก็
นี่นี่เดี๋ยวมีฝั่งโน้นอีกนะเพื่อนๆกำลังทำกระดาษใหม่เพราะว่าสมบัติเยอะเกินมัน จากตอนแรกเรียงสวยๆพอเริ่มเยอะเริ่มเริ่มล็อกเดี๋ยวก็ ต่อเติมไว้ฝั่งโน้นอยู่
ต่อเติมจะเสร็จแล้วแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วมันต้องไป
อ่า
สถาปนิก
จะทำมันนึกทับ
เก็บล้อเลยแม็กอยู่ที่นู้นหมดแล้วลูกน้องฉันเออ
อ่าทำไปคิดไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พาเข้าไปดูหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้พาพาเข้าไปดูหน่อย
คิดเอง ได้ได้ ได้ได้ มามืดแล้ว
มามืดแล้วมาแบบ
จะชวนนอนนี่ครับแอร์พังสองตัวเนี่ยช่างกำลังมาซ่อมอยู่
มาแบบเซอร์ไพรส์ด้วยพี่วิทย์บอกอะไรวะไหนบอกว่าพรุ่งนี้
เออ เออพี่ยังว่าจะจะพิมพ์ถามอยู่นะเฮ้ยเบิ้มพรุ่งนี้จะมากี่โมงจะได้เออเตรียมตัวอะไรเงี้ย
อ่า <laughs>
แต่เท่มากเลยนะเหมือนแบบ
เออ เออ
มีชั้นสองเดินรอบชมรถ
เออ
อืม
ชมรถตัวเองได้ทั้ง
museum ไง museum ไงที่ฝรั่งแซวพี่วิทย์ว่าเอ้ยอันนี้ใช่
เออ
museum หรือเปล่า
เออเออบ้านเขามีชั้นเหมือนกัน
<laughs> บอกไม่ใช่นี่บ้าน
คือพี่เห็นบ้านฝรั่งแล้วพี่ก็ออกแบบเองไง
อ่า
เออให้แบบให้มีเดินรอบพอดีถ้าเกิดมีคนมาหาเราเราก็จะมองแล้วเปิดได้นะหน้าต่างอ่ะ ปึ๊บยิงก่อน
อันนี้อะไรพี่ยี่ห้ออะไรกันเนี่ย
อ๋อปอนเตสบอนวี่หกเจ็ด
อืม
อืมรถคันนี้มัน มันก็คันเดียวนะมันก็เห็นนะคนไทยอ่ะ
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
ส่วนมากกับจี ที โอ แล้วก็เหมือนบาสอะไรนะเอ มันก็บอนวี่อะไร
เอ่อปอน ปอนเตียสเอสลีนาหรืออะไรไม่ใช่
เอออะไรแล้ว
อะไรประมาณนั้นน่ะจำจำจำไม่ได้ละ
เออ มันจะตั้งวันนี้มีไฟอะไรจะเปลี่ยน
เออไฟตาตั้งไฟตาตั้ง
ก็แปลกนะคันนี้เห็นแต่ตอนตอนที่ว่าอยู่ที่นิคมอ่ะกำลังทำอ่ะพี่ไม่ชอบรถไฟเหลี่ยมๆไปมาวนเวียนวนเวียนไปมดไปนู่นไปมาเออ
เรียบร้อย มารู้สึกตัวอีกทีมาจอดอยู่ในโรงรถตัวเองแล้ว
เออก็ไปดวงเบาเล่นๆแบบขายคันให้ชีวาไปคันนั้นอ่ะเออก็มีตังค์ก็โดนบอกขายพี่แล้วฮาร์เลย์พี่ก็ไม่ได้ขี่อ่ะ
เออ นี่วางเครื่องอะไรอยู่พี่คันเนี้ย
ยูแซด
อืมโอ้ก็เครื่องใช้งาน
เออยูแซดตัวไทย
ทั่วไป ตัวไทยเดินทางไกล
เออแต่พวกนี้เครื่องวี แปด เครื่องเดิมแล้วรุ่นอ่ะเครื่องบล็อกใหญ่สุด แปดจุดสอง ลิตร
อืมโอ้โห
อันนี้แหละ แต่มัน บล็อกมันก็พอๆกับไอ้พวกไอ้ตัวนู้นนะไอ้
ครับ
เจ็ดพันห้าร้อย แต่ตัวนี้ แปดจุดสาม แล้วเป็นเอลโดราโดขับหน้า เครื่องแม่งโอ้โหติดจริงอ่ะสองโลลิตรอ่ะ
ติดไหมสตาร์ทติดไหม
น้ำมันอ่ะ ติด
ขอแง้ม
กติพี่เพิ่งไปทำหลังคามาเนี่ย
ขอแง้มดูห้องเครื่องสตาร์ทฟังเสียง
บ้าทาง จ้ะ
ส
ให้เพื่อนๆดู
สตาร์ททีก็ร้อยหนึ่งแล้วนะ
โอ้โห
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาดูคร่าวๆเดี๋ยวพรุ่งนี้พาเจาะเจาะสักคันสองคันพอเพราะว่ารถเยอะ
ไอ อ่า มันน่าจะนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาแง้มฝากระโปรงคันนี้
คือถ้าถ่ายครบทุกคันน่าจะมีสิบห้า
เนี่ย
อี พี อ่ะ
อ่า เดิมเดิมมันไม่ได้แต่ง
ฝากระโปรงใหญ่มากอ่ะ ฝากระโปรงโคตรใหญ่อ่ะ
ใหญ่แล้วหนัก
กี่ซีซีครับพี่อันเนี้ย
แปดพันสองร้อยซีซี
แปดพันสองร้อยซีซี
แปดจุดสอง แล้วมีอีกตัวนะพี่ซื้อเครื่องฝรั่งมาตินพวกกันมา แปดจุดสาม คาดิแลกด้วยเครื่อง
แปดพันสองร้อยซีซีโห น้ำมันกี่โลลิตรวะเนี่ยสามโลลิตร
ที่วิ่งวิ่งไปไปจับพันใหญ่ก็ไปพันกับพัน ซีซี
จากที่ไปบางแสนนะพี่
อ่าไปพันหนึ่ง
ไปไปกลับหกสิบโลสองพันบาทอะนะ
เกือบร้อยโล ร้อยโล
ร้อยโลสองพันบาท
ร้อยบาทก็ มัน สองโลลิตรมั้งเกือบก็ร้อยโล
สองโลลิตร
เออ
<laughs> เครื่องแปดพันกว่าเพื่อนๆ
ไม่ได้ขับหน้านะเอลโดราโด
โอ้โห ขับหน้าด้วย
เออขับหน้าแต่นะแต่มันเป็นเครื่องหลังนั่นแหละแต่เป็นเกียร์เป็นขับหน้า
อ่า อ
มีมีเคืรื่องอยู่โกดังนู้นตัว
ม
ซื้อไว้ ลองดู
โอ้วันนี้ พาเพื่อนๆมาเปิดกรุอีกที่หนึ่งเดี๋ยวดับเครื่องเลยก็ได้พี่
อ่าได้ได้ได้
เปิดกรุอีกที่หนึ่งเพื่อนๆ เยอะแยะมากมาย
มันจะพอนะแต่นี่ก็ท่อมันไม่ท่อไม่ไฟไม่อะไร
อุ้ย
ดู option มันนะมันจะไฟมันจะดับเองมันจะมันซื้อ
เดี๋ยวดูนี่ดูนี่ดูนี่
อ่ามันจะดับเองซื้อ
อ๋ออ๋อแต่พอพอเราสตาร์ทมันก็ติดของมันเอง
มันจะเออ ติดขึ้นมาเองเออใช่มันเป็นแค่ timer มันเหมือนไอ้ตัวนี้เหมือนืที่พี่พี่งาแกบอกอะที่แต่ตัวสมบูรณ์สมบูรณ์อะรถมันจะเป็นอย่างนั้น
อ ม อ่ะ
อ่า
โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพาเพื่อนๆยังไม่หมดอีกเหรอ
เฮ้ย มาดูน้ำตกก่อนโอ้ดูน้ำตกก่อน
นี่พาชมบ้านพาชมบ้าน
น้ำตกมีหมาแช่ด้วยเห็นป่ะ มีหมาแช่เท้าเขียวด้วย
ว้า
ฮิวโก้หมา
มาชื่อฮิวโก้ด้วย
ฮิวโก้บูลลี่ผสมไทย เออ
ขึ้นไหวไหม
เออไหวชอบเล่นน้ำเออเสือ
ฉันดาวลงไหม
ลงไปลูก
บ้านลุงวินมีสระด้วยนะ
เออตอนแรกๆกับพี่เก้อะเล่นเจ็บก่อนเลย
อ่า
พี่เก้เด็กๆไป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  ไปไปลูกไปไป
อ่า
ไป
คือถ้าเกิด เพื่อนๆจะให้ผมรีวิวรถพี่วิทย์ทุกคัน มันอาจจะใช้เวลานานมากนะวันนี้เอาแบบโปรยๆไปนะ นี่มีเขาเรียกอะไรเนี่ยหน้ายักษ์เหรอ
ดอทยักษ์เขียว
ยักษ์เขียว The Hulk The Hulk
ดีหกร้อย นะครับ
ยักษ์จริงๆนะ
อ่
ยักษ์จริงๆดูดิ
ดูสิ
าดีใหญ่เลย
ใหญ่มาก
เครื่องเดิมด้วยนะแอร์เย็นเจี๊ยบเดี๋ยวจะพาได้รถ
นี่ครับใช้งานได้จริงเหมือนกัน
รถซื้อโซดา
รถซื้อโซดาเพื่อนๆโอ้โห
วันนั้นพาเพื่อนเพื่อนแฟนตีเข้าไปลง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอสักสองสามคันนะพี่วิทย์วันวันนี้รวมๆให้เพื่อนๆได้ได้ดู
ได้ได้ได้ ไปเล่นนะเดี๋ยว เดี๋ยวไปกินกาแฟกินของก็สวยมันวิว
นี่ดู
ได้เลย
อ่าสาย lowrider นี่ควรมีติดบ้านไว้นะแต่ก็บ้านเราก็ค่อนข้างจะมีน้อยนะ
เอาหมดหน่อย
อันนี้คืออะไรพี่
อ่าโอสโมบิลหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
โอซูโมบิล
อ่ามันก็เลย
อันเนี้ยที่ เมืองนอกเขาใส่ล้อซี่ลวดอะไรนะ
นั่นแหละ ล้อที่ลวดโดดปึ้งปึ้ง lowrider
อ่านี่ low rider เลย
แล้วก็รถล้อใหญ่ๆดองดองอ่ะ
อ่าล้อ
ก็ทำหลายหลายหลายแนวคันนี้
ล้อยี่สิบล้อยี่สิบสองเลยที่เขาใส่ยางบางๆดูด้วย
อ่าอ่าอ่า แล้วก็รถรถสนามพวก NASCAR อะไรเงี้ยใส่ supercharge อะไรเงี้ยมันก็ส่งมันได้
นี่คันนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่ทะเบียนรถทะเบียนแท้บ้านเราเลยฮะคันนี้
อืม ใช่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 รถมาตินรถฝรั่ง
โอ้โหเยอะมากครับเพื่อนๆดู
อันนี้ดอทดอท
รถ
พาเนลเป็นดอท
อันแนว
หนึ่งเก้าห้าศูนย์ตัวนี้ เป็นรถสงครามหนึ่งเก้าห้าศูนย์
ปีอะไรนะพี่ ห้าศูนย์
สี่เก้าห้าศูนย์พวกนี้
ประตูปีกนก
ติดนก
นี่บ้านนี้จะหนักไปทางคาดิเล็กนะเนี่ยคาดิเล็กเยอะเนี่ย
ไปเยอะแล้ว มันอยู่ในใจนี่ นี่ถ่ายหนังนะ เรื่องราวสดเดี๋ยววิเคราะห์จิรายุ
สมบัติผลัดกันชมนะบางทีก็
อ่า ใช่
พี่น้องเราขอแบ่งไป
อ่าก็แบ่งเรื่องอย่างว่าแหละถึงเวลาของใครก็เป็นของใครจริงรถพวกนี้จริง
อ่า ล่าสุดคัน ห้าอะไรอ่ะคันนั้นอ่ะก็พี่ชีวาก็แบ่งกลับไป
ห้าสองอ่าอ่า แบ่งกลับไป ปั้นมาก็โอเคแหละเราใช้สี่ห้าปีแล้วก็ถึงเวลาแหละสัญญาใจกันทุกคน
นี่ก็
ซื้อนี่ก็คดีแหละ
คาดิเล็กเหมือนกัน
อันนี้เจ็ดศูนย์
นี่เครื่องเดิมเหมือนกันนะเนี่ย
เครื่องเดิมเหมือนกัน
เดิมอันนี้ไปทั่วเหมือนกันนะเนี่ยคันเนี้ย
เอาไปทั่วคันนี้ไปทั่วไปเหนือไปใต้ไป อีสานเอออันนี้อันนี้ดิบๆหน่อย
อันนี้ไม่ค่อยแคร์ค่าน้ำมันเท่าไหร่นะบ้านบ้านนี้ บ้านนี้นะเพื่อนๆ เครื่องเจ็ดพัน แปดพัน ห้าพันเจ็ดอะไรทั้งนั้นเลยนะ
อืมแต่ช่วยชาติช่วยชาติ
ไม่ใช่
ก็นั่นแหละเครื่องเจ็ดแปดพันไปเชียงใหม่ก็ได้ครึ่งขาเจ็ดแปดพันพอดี
นี่ นี่เพื่อนๆคนนี้นะคนนี้คือคนทำฝุ่น พี เอ็ม บ้านเราอีกหนึ่งคนนะเพราะว่าเอาเครื่อง
อ่า
แปดพัน ซีซีมาเผา
อืม
ไม่ใช่อย่าไปพูดแบบนั้นไม่ใช่
ได้ แต่ฝากระทะใครแหลกเลยนะ สองชุด
โอ้ย
แล้วก็เทปล้อ
สมบัติเยอะเนี่ยสมบัติบ้าเยอะเหมือนกันเนี่ยบ้านนี้
เออ เดี๋ยวมีนี่นะล้อสิบนิ้วสนใจเปล่า เพิ่มแต่ล้อสิบนิ้วเปล่าไม่ใช่เหรอ เราต้องซื้อเราต้องเปลี่ยนดิ เปลี่ยนล้อสิบนิ้วเป็นล้อรุ่นเก่า
ล้อเล็กเหรอพี่
เออสิบนิ้วเอามาถูให้แล้วนี่หว่าพื้น
งาน
เออ
แอร์บงแอร์บัตร
ชอบ
เอาหมด
แต่ช่างนั้นอินดี้หน่อยคนทำเนี่ย มันทำดีมีชีวิตเลย
เฮ้ยสวยนะพี่งานงานงานทำทำออกมาดี
สวยสวยงานแบบคืออย่างเงี้ยคือ art มันต้องอย่างงี้มันไม่ใช่เข้มเกินไป แต่นี่ โดยมันติด <laughs> ช่างนกไม่ใช่มัน
รถแต่ละรถแต่ละคันมันก็มีเสน่ห์มีลูกเล่นของมันนะเนี่ยอย่างคันแวนคันโน้นที่พี่ไปถ่ายหนังอ่ะ
เออ เออ เออ
แม่งคันนี้หรือเปล่าพี่ที่ว่ากระจกกับฝากระโปรงมันมุดลงไปข้างใต้อะใช่ไหมคันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ แอบขึ้นไปอย่างงี้ฝาท้ายหาย
เออฝาท้ายหดเข้าไปข้างใต้
บางครั้งพี่วิ่งไปตลาดพี่พี่ไม่เอาฝาท้ายมาเนี่ยอ๋อลืมไว้บ้านเก็บใส่อะไรเงี้ย
นี่นี่ยังยังยังได้อยู่พี่
ได้
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอากุญแจเปิดเปิดข้างหลังก็ได้เปิดข้างในก็ได้ ปิดก็ได้โอเค นี่เป็นรถในตำนานนะเนี่ย บี สิบเอ็ด เนี่ย
มาดูเพื่อนๆ
บี สิบเอ็ด ดูภายในดิ
นี่คืออะไร
เด็กเขาทำให้เนี่ย นิสสัน บี สิบเอ็ด
ของหมดนั่นเลทงเลโท
พอดีตัวนั้นเปิดมันหลุดเปิดไม่ได้ ซื้อซื้อแปดพันทำไปแปดหมื่น
ธรรมดาธรรมดา
เออนะ
เออซื้อรถแปดพันทำทำไปแปดหมื่น
รถแรกพระพระแรกรถก็ดูเดี๋ยวเดี๋ยวแก ล้อบีเอสตรงยุคหน่อยอืม
นี่มาดูนี่มาดูนี่
อืม
นี่เลย
ก็มันล้ำดิ
อยากให้เพื่อนๆดูแล้วรถรถนี้ยุคปีอะไรพี่
อ่าหนึ่งเก้าเจ็ดสี่
หนึ่งเก้าเจ็ดสี่เพื่อนๆดู
จะดูพี่น้อยกับพี่น้อยมานั่งเนี่ยเออเดี๋ยวมันจะตรงนี้ได้
ดูความพิเศษของมันนะ
เดี๋ยว ก่อน
อืมหนูเพิ่งเคยเห็น
นี่ นี่
กุญแจที่อยู่ด้านข้างนะโอ้
นี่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 ดูดูดู
เออเดี๋ยวมันจะเก็บไปเงี้ย
ดูดูดู
แต่มันเปิดปิดในรถก็ได้แต่นี่ไฟมันจะอ่อนมันจะขึ้นช้า
ดูดู
อืมพับพับนอนได้เลยเออไฟมันอ่อนใช่
ไฟอ่อนเพราะว่ารถรถรถไม่ได้ใช้ แล้วเบาะเนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นเบาะที่มันเป็นหลายตอนพับขึ้นมาใช่ไหมพี่วิทย์แต่นี่
อ่าพับเหมือน เอสยูวี ทั้งครอบครัว
พับเรียบเข้าไป
ใช่
อ๋อก็คือเหมือน
อันนู้นก็พับได้อยู่ครับพี่อันนู้นอ่ะ
ได้ได้นอนไปเลยยาวไปเลย
เหมือนเหมือนโคล่าเราที่แบบรถสมัยก่อนเขาพับเรียบแบบนี้เลยเนาะ
มิ ใช่
ใช่
จะได้นอน
นั่นแหละเป็นแคมปิ้ง
แล้วความพิเศษของมันคือนี่เพื่อนๆดูนี่ดูนี่
อืม นี่
นี่คือฝาท้ายนี่นี่ฝาท้าย
นี่เก็บหายไปเลย
ฝาท้ายอ่ะเดี๋ยวให้พี่วิทย์เอาฝาท้ายขึ้นให้ดู
อ่าได้ได้ดี
นี่มันขึ้นขึ้นกับกุญแจนะนี่ดู
อ่าคือพร้อมแจใช้แจเนี่ยต้องใช้แจ
อ่าเห็นไหม
อันนี้ไฟมันจะอ่อนเราก็ต้องช่วยหน่อยมอเตอร์มันเก่า
อ่ารถไม่ได้ไม่ค่อยได้จอดไม่ไอ้ไม่ค่อยได้ขับเห็นไหม
จะไปไงอ่า อ่า นิดนึงอืมนะ ช่วยกันนิดนึงโอเคเป็นอิมพาล่า
นั่น ฝาท้ายกับกระจกขึ้นไปแอบข้างบน
บางทีคนงงนะเอ๊ะก็จริงๆนะหลายครั้งพี่แกล้งเปิดอะไรเงี้ยเอ้ยพี่ไม่ใส่ปิดฝาท้ายล่ะเอาเห็นเผื่อไปวาง
เออ เหมือนเหมือนถอดฝาท้ายไว้
เออมัน
แล้วกุญแจนะเป็นโบราณอยู่หมุนใช้ได้
เออ ใช่นี่
โอ้นี่ปีเจ็ด
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เนาะความพิเศษของรถแต่ละรุ่นมัน
แต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน
บางคนเขาก็เปิดดีเนาะบางคนก็ยังไงเออ
บางคนก็พับลง
เออพับลง
บางคนก็กระจกลงมาไว้ในนี้แล้วเปิดนี่อีกทีแต่นี่อันนี้หดลงนี่อันนี้ขึ้นไปโน่น
เออ เออ เออมัน พี่เคยเห็นตอนลานพระรูปคันหนึ่งอ่ะ
อ่า
ไม่รู้คันนี้หรือเปล่าพี่จำได้พี่ชอบแบบเอ้ยมันหายไปไหนวะฝาท้ายกระจกอะตอนสมัยไปเที่ยวลานพระรูปกันอะเออ
เออ แจ๋วเลย
ชอบเลยมันคิดค้นได้เก่ง
อันนี้เจ็ดสี่อันนี้เจ็ดหนึ่งโรเลโดแปดหนึ่งอ๋อแปดหนึ่งอ๋อปีแปดกว่าออกเหลี่ยมนะออกเหลี่ยมเหลี่ยมออกเหลี่ยมเหลี่ยม
อันนี้แปดหนึ่งนี่แปดหนึ่ง อ่าแปดหนึ่ง อ่าออกเหลี่ยมตัวนี้มันจะเหลี่ยมนะมันจะเป็น muscle car ตัวสุดท้ายแล้ว
อ่า
เขาว่า
นั่นก็พวงพวงอะไรซ้ายเหมือนกันนะ
ซ้ายหมดเลย รถเบรกกันซ้ายทุกคันแต่มีเนี่ยมันรถส่งมาใช้บ้านเราหรือไงเนี่ยเป็นขวา
อ๋อ นี่ก็ซ้าย
เป็นล้ออ่า
อ่ารถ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 สเปคแคนาดาอะไรเงี้ยนะรถบ้านเรา
อ่าเราเปิดดูเปิดดู กองทัพกองทัพรถพยาบาล แล้วก็ส่งไปก็ก็ส่งไป
อ่า
ส่งไปที่โรงพยาบาลที่เชียงใหม่อ่ะรู้สึกว่าโรงพยาบาลคนบ้าหรือเปล่าที่เขาเขาเล่าให้ฟังไหม แล้วมันมัน
เอ่อโรงพยาบาลคนบ้านที่เชียงใหม่ชื่อโรงพยาบาลอะไรนะ
สวนดอก
เออนั่นแหละ
ไม่ใช่สวนดอกเดียอะไร
อะไรอย่าง
สวนปรุง
สวนปรุงสวนปรุง
เออเออเขา
ใช่ปะ
เออใช่ใช่
ให้ไปใช้ที่นั่นน่ะแล้วพอมันหมดเขาก็ประมูลออกมาส่วนนี้
อันนี้สวยมากนะพอโลไรเดอร์เนี่ยฮิปฮอปเนี่ย
ใช่ อืม มันก็อีกแนวหนึ่งเนาะรถมันมีสวยคนละแบบ
โอสโมบิลไหมพี่อันนี้โอสโมบิลนะ
โอโซบิลเออหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
คันคันแรกของพี่วิทย์อยู่ไหมคะ
ใช่ คันแรกโอ้โหอาปาเช่ละ
คันแรกก็ได้ชื่อลูกชายมาอาปาเช่
อืม น่าจะฝากไว้ที่อ่าอะไรนะพะเยาอ่ะแม่องค์ศรีแม่ใจอ่ะ
อ่า
คันนั้นก็ใส่ล้อใหญ่เหมือนกันเนี่ยเคยเห็นผมทันผมทันคันนี้
<laughs> อืม ใช่ใช่ โอ้ร้อยยี่สิบหกถุงลม
ล้อมันล่มเลยแบบยาง
คันนั้นคันนั้นที่สุดละ
ยางนี่บางนิดเดียวเลยเหมือนล้อเกวียนนะเพื่อน
ใช่ อ่านะเกิดมาเป็นตัวตนก็คือนั้นเนี่ยคันนั้นที่คนรู้จักได้เยอะมากอืม
ๆอ่า แล้วลูกชายก็ ไขว้เปไว้อยู่หลังกระบะ
เลยชื่ออาปาเช
อ่าชื่ออาปาเช่ชื่ออา
่ อ่
ตอนนั้น
ปาเช่
า
งานลงลงบ่อนไก่พี่พี่เล็กอ่ะอ่าได้เจอกันครั้งแรกโอ้นานหลาย
เพราะ อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ไป ตัวไหนปี
สิบกว่าปีนานมากแล้ว
สิบกว่าปี
ที่คนลุกคนลุกที่ขายเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมาเอาโอหนึ่งเก้าสี่หกของเบิ้มอ่ะก็ขับอยู่บอกว่าบอกโอเคอะ พี่ชอบมากรถตัวนี้พี่อยากได้รถแบบนี้คือแนวอาคาโปนอ่ะเราแบบ
เออ แล้วก็อยู่ยาวเลยแล้วทำภายในดีมากเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเปิดภายในดูเป็นหนังแท้ด้วยใช่ไหมคันเนี้ย
ผม อยู่ยาวเลย อ่า อ่า หนังแท้หนังแท้
อ่า
เราอ่ะ
ถุงลมด้วยเออ
มีโอกาสซื้อแต่ไม่มีวาสนาได้ขับนะ
อ่า
อ่าก็อย่างน้อยเราแบ่ง
เออ
มันมันมันก็ยังอยู่นะ
ไว้บ้านพี่น้องเรา
เออแต่ว่าเราเราเราได้ยังได้เห็นอยู่แล้วก็พี่เขาใช้
ขนลุกคนพูดพี่พูดอะพี่ผมว่า อ่าไม่อยู่
วันหนึ่งเราอยากจะมาหาเราอยากจะมานั่งเรา
จริง
อืม
อ่าพี่วิก็บอกเบิ้มอยากขับมาขับเลยน้อง
ได้เออขับก็ไปขับไปได้ได้อยู่แล้วขับรักกันอยู่แล้วเออ
อ่า อย่างน้อยแต่ถ้าเราขายเราให้คนไม่รู้จักมันไปแล้วไปเลยนะ
อ๋อคนนี้ไปยาวเขาก็ไปเก็บ
ใช่บางคนไม่เก็บ
เขาเก็บกูเลยคนยิ่งเขารวยเขาเก็บเลยทีนี้มันไม่ได้ไม่สามารถไปเสวนาอะไรเขาแล้ว ก็อย่างเงี้ยแหละพี่เล่นสนุกสนุกไม่ได้เอาอะไรมากบางทีก็แห้งๆดิบๆอันไหนสวยก็สวยอะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็ทำเป็นแคมปิ้งเนี่ย
โอ้ เอา
แต่ยังไม่ยังไม่เสร็จวันนี้งาน
อ่า
ว่าจะทำมีมีแบบแบบเหมือนรถเจ๊น่ะ
ๆว้ามีที่
อ่าอ่า
อะไรเจ๊ที่เขามีเชฟเออ
พี่มนพี่มนใช่ไหมคะ
อ่าพี่มนต์พี่มนต์พี่มนต์
อยากให้เป็นบาร์เหล้าอะไรเงี้ยเปิดมาร้องเพลงคาราโอเกะได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
คือที่ก็พับขึ้นมาได้
โอ้ยต้องทำที่เก็บกองลูกด้วยพอไปปุ๊บคาราโอเกะปุ๊บกองปุ๊บอือหือปาร์ตี้
ปาร์ตี้นะเออ
นี่มันล้ออะไรอ่ะพี่ล้อ
มินิ
สิบอ๋อนี่ไม่บอก
ล้อสิบนิ้วของมินิเลยใส่
โอ
อ๋อ
มินิเลย้
ยน่ารักมาก
เออมินิแล้วก็มีล้อกล้วยเดิม แต่อันนู้นนะขอบสิบสองอันนู้นเป็นล้ออีกเงี้ยอีกแนวหนึ่ง
แล้วก็ต้องใส่ดิสเบรกใช่ไหมพี่
เออมันดิสต้องเล็กลงดิสหน้ามันต้องเล็กดิสเฉพาะมันนะเปลี่ยน
อ๋อ โอ้ย
แต่สวยนี่เป็นล้อรุ่นเก่าแล้ว
คุยได้ทั้งคืนเรื่องรถ
โอ้ไปดูขอบคิ้วเก่ามัน
ตั้งกล้องนี่แบตหมดแน่คุยเรื่องรถ
ฝาตกคาดิแลกฝาตกเชฟอะไร
เยอะ
รู้นะกระจกมีอีกรอบคันเลยนะแวนเนี่ย
สมบัติเยอะ นะ อ๋อข้างบน
ทั้งชุดเลยนะถ้ามุดแตกขึ้นมา
มาถึงของคันนี้เหรอพี่
ใช่ใช่ คือมันเป็นซากรถคันหนึ่งไงเราก็เลยซื้อแล้วก็เก็บไว้
อืม
เผื่อมันแตกก็ไม่มีหาที่ไหนกระจกตรงนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนๆ อี พี นี้เอาเท่านี้ก่อนมาทำความรู้จักพี่วิทย์มาแวะบ้านพี่วิทย์เดี๋ยว
อืม อ่า
ผมกับพี่วิทย์ไปหาอะไรกินกันหน่อยเราไม่ได้เจอกันโอ้นานพอสมควรนะเฉียวกันไปเฉียวกันมา
ดูดูบาร์คร่าวๆก่อนไหมเปิดไฟไหมนิดนึง
ไปดูบ้านหน่อยไปดูบ้านหน่อย
เออมามันมันมันมีไฟสวยตอนมืดอ่ะ นี่โต๊ะครับนี่พวกแนวเราต้องนี่แหละกระบองเพชร เม็กซิกันต้นเขาวัวอะไรอย่างเงี้ย
นี่พี่ทำทำที่ใหม่เพื่อเพื่อให้มันกว้างขึ้นจะได้ของไม่รกใช่ไหม
หมากัด เออ ก็เดินใช่ไงสุดท้าย
แต่ตอนเนี้ยยังไม่เสร็จเลยเริ่มรกอีกแล้วเหมือนเดิม
รถแล้ว รถแล้วดิ เออเข้าก่อนไปว่าจะทำสองชั้นเดี๋ยวไปที่นอนเหมือนบ้านอเมริกัน
อ๋อเหมือนฝั่งฝั่งโน้นนะมีชั้นลอย
เออ ใช่
อ๋อแต่ที่นี่แบบดูเม็กซิกันจริง
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวไอ้พี่เช่เขาพี่เช่เขาไปเรียนซ้อมอะไรเงี้ย
เออ
เออ
เช่
นั่งก่อนลูกอืม
เจอพี่เช่ตั้งแต่ตัวเล็ก
อืม
ก็เจอครั้งแรกเขานอนอยู่หลังอาปาเช่จริงๆเขาชื่อเขาชื่อพี่เช่
ใช่ นี่โซนี่เครื่องแรกที่บ้านที่เป็นสี ยี่สิบเอ็ดนิ้วสมัยนั้นก็สามหมื่นกว่านะ เราก็ยังเก็บมาใช้ใช้ได้อยู่
โอ้โห นี่ยังหนาเลยนะ
เออยังหนาตัวนี้มัน surround นี่เดียวใช่
สมัยนี้เหลือนิดเดียวแล้ว อ่ะเพื่อนๆพอหอมปากหอมคอก่อน
อืม
อี พี นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาไปรีวิวรถคันไหนฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้
อ่า
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube บ้างนะครับขอบคุณพี่วิทย์มากสำหรับ อี พี นี้
ครับผมครับผม
เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปพรุ่งนี้
ได้ได้อยากรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวถามเข้ามาเดี๋ยวจะตอบให้
อ่า โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตาม
อ่า
YouTube บ้างนะครับ อี พี ต่อไปรีวิวรถคันไหนของพี่วิทย์ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
ช่างก็เจตามแบบเราเนี้ยไม้ก็คนก็มาเช่า
โดยเบิ้มปั้นดาวรับทำ mock up แกะโฟมปั้นหล่อทุกชนิด
ได้ดีเราเนี่ย เพราะตัวเนี้ยมันก็ ไม่รู้ตัวแล้วพี่หรอก เออ นี่ก็ซีก้ายุคเก้าศูนย์ ชอบเด็กไฟมกอัพแต่ก่อนเราแม่ง แต่มีแต่พวกอาสี่เขาขับนะ คนรวยก็ฝากเขามาขับ พี่หน่อยก็มีคันนะ
ใช่
แล้วแกไฟไหม้แล้วแกทำเป็นไฟฝั่งประทุนนะ รถอยู่ดีไฟแม่งไหม้ ไปสิ
ใต้ฝากระโปรงหน้ามีอะไร
นะ เนี่ยล่ะ
ใต้ใต้นี่มีอะไรไหมพี่
มีถังน้ำมันด้วยเดี๋ยวก่อนเพิ่มเดี๋ยวพี่เนี่ย พี่ต้องโยกแล้วเองดึงกดกดแล้วดึงขึ้น อันนี้ช่างมันยังไม่ได้ตั้งเลยพี่ ยิงต้องกดเลย น้ำมันยางอะไร รถประชาชนเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก เมื่อก่อนครั้งก็มีข้างเดียวอะไรเงี้ยแอร์ก็ไม่มีนะรถเนี้ย โฟล์คสวาเกนเขาว่ารถของประชาชน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเมื่อก่อนถ้าเจอรถเต่าต้องหยิก
อืมโอ้โห สมัยเรา
หยิก
ถือเนี่ย
หยิก
เออ
ถือกระเป๋านักเรียนอ่ะขา
หยิกหยิกก่อนหยิก
เออ
สั้นอ่ะ
ก่อนหยิกก่อน
พวกข้าราชการแบบ
อ่า
ข้าราชการพวกอะไรเงี้ยครูพวกหมอเอ้ยโหโคตรเท่เลย แล้วแล้วเราขับยุคนั้นนะ เด็กวัยรุ่นเจอกันแฟนกัน
ใช
เออเห็นรถเต่าต้องหยิก
เออ่ดังแล้วอะไรเขายิ้มหยิบอะไรเนี้ยรถเต่าจริงๆมันเป็นงั้นจริงๆ
หยิกลูกผมก็หยิกไม่รู้ทำไมต้องหยิกเหมือนกัน
เออเด็กวัยรุ่นเออจริงเออพาไปดูว่าเขา
วัยรุ่นเก้าศูนย์ถ้าเจอรถ
อ่า
เออเจอรถ
เราต้องหยิกนะไม่
อ่า
เต่าจะหยิกจริงไงสมัยก่อนที่
ได้นะ ใครไม่หยิกใครไม่หยิกบ้างเออใคร
ใครไม่หยิกมั่งอ่าอ้าวใครไม่หยิกเม้น
เออ
ไม่หยิกเอ
มา
เออ
อ
เนี่ยพี่มีสี่คันเต่ามีตู้อีกสองขายมาจะไม่เอาแล้วล่ะอันนี้เพื่อนมันเป็นหนี้เรามาสิบปีแล้ว ก็เลยเอาตัดใจให้เงินไปก้อนนึง ก็ได้มาก็เออเคชอบไปรับเจยิ้มพ่อชอบรถเต่าอะไรเงี้ยเก็บไว้ให้เขา
ใช่น่ารักไงรถเต่าอ่ะ
แต่งของแต่งหนักนี่หนักของแต่งวิ่งไม่ไหวนะเนี่ยดู
ตอนนี้ก็หายากแล้วที่ว่าล่าสมัยก่อนพี่มีอยากใส่ไม่มีหรอกแต่นี้ของก็หายากขึ้น
แต่ภายภายในทำดีมากเลยคันนี้ทำดูสะอาด
ใช่ค่ะสวย สวยมาก
เกียร์เนี่ยเกียร์ของครับของคามันเกียร์มั้งตัวนี้ ก็เป็นเกียร์ชิปสั้นเลย เนี่ยนะ หัวหมอก
อ๋อเป็นเกียร์ธรรมดานะ
เกียร์ธรรมดา
อ๋อ
อ่าตัวนี้เป็นมากก็เป็น manual
อ่ามันมันมันโฟก
auto ไป auto auto เป็น semi เล็ก semi
อ่าอ่าอ่าโฟกโฟกมันเป็นเกียร์ ธรรมดาอยู่แล้วแต่ด้ามเกียร์มันเหมือนกับไอ้ก็ด้ามเกียร์ออโต้
เกียร์ auto อ่านี่เป็นตัวคิดว่าเกียร์แตก เกียร์ธรรมดาก็เป็นกระปุกกลมๆอ่ะด้ามตรงๆ
อืม
เปลี่ยนเลยแรงหน่อยรถก็แล้วเออแค่เข้า
แต่เสียงยังดีอยู่นะ
เสียงดีเสียงดี
เอ
เสียงประตู
อเสียงติด
การดีรถมือเดียวมือเดียว มือเดียว
ดูเดียว กูแขนขาดข้างนึง
นี่ก็พวงมาลัยเดิมนี่เอาไว้ของเดี๋ยวต้องไปวางมันก็เสร็จ อันนี้ก็ ของบิลเลต ว่าจะไปใส่กับคันเหลืองเพราะเมื่อก่อนล้อคันเหลืองถอดไปดูแล้ว หน้าสิบสองเป็น billet นี่พวงมาลัยเดิมของปอนเตียก
พวงมาลัย ปีกค้างคาว
เออ
เหมือนเหมือนพวกอ่าบอยนะคล้ายๆบอยบอย
อ่า บอยบอยใช่อันนี้จะเป็น billet นี่เป็นของปอนเตียกวัทุน ซ่อมมา
อืม
อันนี้เลยใส่พวงมาลัยแต่งแล้วมัน อะไรดูแก่ขับอ่ะนี
นี่
่
วัยรุ่นอย่างเราใช่ไหมพี่วิทย์
ไปรุ่นอย่างเรา
อันนี้เดิมทีเป็นตู้กับข้าว
ตัวข้าวเก่าที่บ้านพี่เลยพี่ก็มาแล้วก็เปลี่ยน
อ่า ตอนนี้ก็เป็นตู้เก็บสมบัติบ้านแทน
เออนั่นแหละประมาณนั้นใส่อะไรไป ยอดเลย ไม่ใช่บลูทูธนะ เนี่ยดูกลไกหวานดิใส่เข้าไปดิ ดูดูเลื่อนหาเพลงเนี่ยชอบเนี่ย หมุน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 เลื่อนเพลง หาแผ่นปื๊ด ยุคหกหกศูนย์มันยังทำงานได้ดีอยู่